ก็ผ่านกันมาแล้ว 5 ตอนนะครับสำหรับ KAMEN RIDER GAVV ผมก็มักจะได้ยินหลายๆคนพูดกันว่าจะดูหรือไม่ดูต่อก็อยู่กันที่ 5 ตอนแรกกันนี่แหละสำหรับส่วนตัวผมก็คิดว่าทำออกมาได้น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจกันเลยอาจจะมีจุดที่น่าขัดใจอยู่บ้างแต่ผมก็ชอบการที่เรื่องค่อยๆเผยปมปริศนาออกมาและการเกลี่ยบทของตัวละครในตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมว่าถ้ายังรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ได้จนจบเรื่องก็น่าจะกลายเป็นอีกเรื่องที่คนชอบไม่แพ้ KAMEN RIDER GEATS กันเลยแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของตอนนี้กันบ้างที่ก็เรียกว่ายังคงเข้มข้นกันเหมือนเดิมก็เริ่มมาที่การเปิดตัวตัวละครที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องก็ว่าได้กับเดนเต้สโตมักกรานิวที่เป็นลุงของโชมะตามศักดิ์แล้วเขาเป็นน้องชายของปูผมเองก็นึกคำเรียกแบบเป๊ะๆไม่ออกเหมือนกันก็ขอใช้คำว่าลุงไปก่อนนะครับซึ่งตัวของเดนเต้ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะเขาเป็นคนสร้างระบบเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสไปซ์และนีเอฟลูกชายคนรองของตระกูลสโตมักก็มาศึกษางานจากเขาส่วนสำคัญเลยก็คือเขาเป็นคนดัดแปลงให้กาบุของโชมะสามารถสร้างโกชิโซออกมาได้หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้แปลงร่างเป็นไรเดอร์กันได้นั่นแหละถ้าอิงจากคำพูดพ่อของโชมะก็ทำให้เราได้รู้ว่ากาบุของโชมะนั้นแตกต่างจากพวกสโตมักคนอื่นเพราะไม่สามารถสร้างเหล่าผู้ติดตามออกมาได้พ่อของโชมะก็เลยต้องมาขอร้องความช่วยเหลือจากเดนเต้เพื่อทำให้โชมะแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ในตอนนั้นเดนเต้ก็คิดว่าเขาทำไม่สำเร็จแต่เขาก็รู้สึกถูกใจโชมะก็เลยมาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์แล้วก็ติดใจในขนมหวานจนทำให้เขาตัดสินใจมาอาศัยอยู่ที่โลกนี้เรียกว่าเรื่องราวของโชมะก็ดูคล้ายกับ KAMEN RIDER ยุคโชวะกันสุดๆเลยนะครับมีพลังจากการถูกดัดแปลงที่กำเนิดมาจากความชั่วร้ายเหมือนกับศัตรูแต่เลือกใช้พลังเพื่อความถูกต้องจะว่าไปแล้วผมว่าเดนเต้ก็ดูปักธงสุดๆเหมือนกันมีแววไม่น่ารอดไปจนถึงตอนอวสานและอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นกุญแจสำคัญพ่อของโชมะที่มีชื่อว่าบุสโตมะซึ่งเรื่องราวของเขาผมก็ได้ยินหลายๆคนเดามาถูกทางกันเลยทีเดียวนั่นก็คือแม่ของโชมะถูกจับมาเพื่อเป็นสไปซ์ของขนมหวานแห่งความมืดแต่บุชตกหลุมรักแม่ของโชมะโชมะในวัยเด็กอ่อนแอมากและพวกพี่น้องอย่างแรงโก้ก็ไม่ชอบหน้าของพวกเขาเท่าไหร่ก็เลยทำให้บุชต้องจับโชมะกับแม่มาขังอยู่ในห้องเพื่อไม่ให้พวกเขามีความสุขจนมีคุณสมบัติในการเป็นสไปซ์สถานะของบุชตอนนี้ก็คือตายไปแล้วแต่เรื่องของเขาก็ยังคงไม่จบเท่านี้กันแน่ๆเพราะโชมะก็มีการพูดว่าเป็นความรักแบบข้างเดียวซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงไม่น่าจะ dark ขนาดโชมะถูกทำให้เกิดมาแบบไม่เต็มใจกันนะครับแต่เดาว่าก่อนหน้านี้บุชก็คงเป็นคนที่อ่อนโยนแต่พอพวกแรงโก้ไม่พอใจ ก็เลยต้องทำตัวโหดร้ายเพื่อช่วยโชมะกับแม่เอาไว้ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ไม่สามารถแสดงออกอย่างตรงไปตรงมากันได้นะครับ ตัวโชมะเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความทรงจำที่ขาดหายไปกันอยู่ ก็มารอดูกันว่าเรื่องราวจะออกไปในแนวทางไหนกันดี อีกจุดในตอนนี้ที่ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กัน กับการที่เราได้เห็นสภาพแวดล้อมและผู้คนในโลกของกรานิวกันด้วย ดูเหมือนว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบปกติกันดี ดูมีความสุขแบบทั่วๆไป ซึ่งก็ค่อนข้างพลิกจากที่ผมคิดเอาไว้กันมาก ตอนแรกผมเดาว่าโลกของกรานิวน่าจะเป็นแบบแนวดิสโทเปีย เสื่อมโทรมโจรขโมยกันเพียบเลย สรุปแล้วไม่ใช่ ก็ดูจะเป็นโลกที่ไม่ต่างจากโลกมนุษย์กันสักเท่าไหร่ ส่วนขนมหวานแห่งความมืดก็จะเป็นของที่ขายแบบผิดกฎหมาย ถ้าให้เทียบก็คงจะเหมือนพวกยาเสพติดในโลกของความจริงกันนะครับ พวกสโตมาร์ก็วางแผนจะผลิตขนมหวานแห่งความมืดออกมาให้เยอะๆ เพื่อให้ผู้คนกินแล้วขาดมันไม่ได้ แล้วพวกสโตมาร์ที่เป็นคนผูกขาดการผลิตขนมชิ้นนี้ ก็จะยึดครองโลกของกรานิวเรียกว่า setting ดูน่าสนใจกันมาก เพราะมาจากต่างโลกกันก็จริง แต่ก็ไม่ได้ทำถูกนะ ทำผิดกฎหมายโลกของตัวเองด้วย แบบนี้เราอาจจะได้เห็นตำรวจจากโลกของกรานิวกันด้วยหรือเปล่า และวิธีการครองโลกก็ดูเข้ากับความเป็นทุนนิยมในโลกความจริงกันไปอีก ทางฝั่งสโตแม็กเอง ตอนนี้เราก็ได้เห็นการสร้าง agent ของชีต้าและจีฟซึ่งก็ตามที่ผมเคยเล่ากันไปแล้วว่า agent จะมีสีที่แตกต่างกันไป ตามคนที่สร้างมันออกมา พวกสโตแม็กจะใช้ agent ในการทำงานรูปแบบต่างๆ เช่นการสื่อสารกับเหล่าพนักงานพาร์ทไทม์ที่ทำงานร่วมกับสโตแม็กซึ่งขนมหวานแห่งความมืดก็จะถูกจ่ายตามจำนวน และคุณภาพของฮีโตเพรสที่เหล่าพนักงานพาร์ทไทม์สามารถเก็บมาได้ ส่วนโชมะในตอนนี้ก็เหมือนจะยังมีความสับสนจากตอนที่แล้วกันอยู่ ว่าการที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับผู้คน และช่วยให้พวกเขามีความสุข มันเป็นเรื่องที่ควรทำกันหรือเปล่า ผมเองก็เจอคนที่เปรียบเทียบเรื่องราวในวัยเด็กของโชมะ กับการช่วยเด็กเก็บของเล่น เอาไว้ได้น่าสนใจดีนะครับ ซึ่งก็พูดกันว่าในวัยเด็กโชมะต้องอยู่แต่ในห้องที่ไม่ต่างจากกรงขัง ฉากที่ของเล่นได้ตกลงไปในท่อ ก็มีความคล้ายกับหน้าต่างที่ห้องของโชมะอยู่ โชมะในตอนแรกก็ลังเลว่าเขาจะช่วยเด็กคนนี้ดีไหม เพราะการทำให้คนอื่นมีความสุขก็อาจนำพาอันตรายกันมาได้ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะดึงฝาท่อออกด้วยมือของตนเอง แล้วหยิบของเล่นชิ้นนั้นออกมา ก็ทำให้เขาตัดสินใจกันได้ โชมะเลือกที่จะมีความสุขอยู่ที่โลกมนุษย์ และต่อสู้เพื่อรักษามันเอาไว้ และเขาก็คิดว่าการที่ผู้คนจะมีความสุขก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่คนผิดก็คือพวกสโตมาร์กที่มีเป้าหมายอยู่ที่คนเหล่านั้นกันต่างหากสำหรับฉากแอคชั่นในตอนนี้ก็เป็นการใช้การเสริมพลัง ด้วยมันฝรั่งรสเผ็ด KAMEN RIDER GAVV สกุสกุชิปส์ฮิริฮิริแอซิสที่ทำให้ดาบมันฝรั่งกลายเป็นดาบเพลิงขึ้นมา ตอนนี้กับตอนที่แล้วก็เป็นการต่อสู้กับเอเจนต์เหมือนกัน แต่ผมว่าตอนนี้ดูสนุกกว่าตอนที่แล้วนะครับ เพราะมันมีลูกเล่น อาวุธดาบเพลิงกันด้วย ผมว่าความเป็นดาบก็ดูมีความเท่มากกว่ากันแหละทางด้านฮันโตะก็ได้ไปช่วยคนที่กลายเป็นฮิโตเพรส ตรงนี้ก็น่าสนใจที่ดึงเฉยๆ ก็ไม่สามารถเอาออกกันได้ ต้องใช้ดาบของกาบุมาช่วย ซึ่งพอผู้คนที่ออกมาจากฮิโตเพรสได้เห็นกาบุก็คิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดกัน แต่ฮันโตะก็ช่วยบอกกับทุกคนว่ากาบุคือคนที่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ หรือ KAMEN RIDER กันต่างหากก็เรียกว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โชมะเรียกตัวเองว่าเป็น KAMEN RIDER กันนะครับ หลังจากนั้นโชมะก็ตัดสินใจกลับไปอยู่กับซาจิกะอีกครั้ง เพราะเขาอยากจะช่วยเหลือให้ผู้คนได้มีความสุขเหมือนกับเธอ ต่อจากนี้เราก็น่าจะได้เห็นโชมะอยู่ที่ร้านแฮปปี้พาเระกันไปยาวๆนะครับ ในช่วงท้ายกรานิวที่นีเอฟจ้างมาก็เผยว่าเขามีเป้าหมายอยู่ที่โชจิอาจารย์ของฮันโตะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะรอดกันไหม หรือจะต้องกลายเป็นแรงผลักดันให้กับฮันโตะกันไป ซึ่งก็น่าสนใจว่าทำไมนีเอฟถึงสนใจฮันโตะ เขากับซูกะจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า ในตอนต่อไป โชมะได้เริ่มชีวิตใหม่ที่ร้านรับจ้างสารพัดของซาจิกะแฮปปี้พาเระขณะเดียวกันซูกะได้ประสบความสำเร็จในการสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER และได้ขอความร่วมมือจากฮันโตะเพื่อทดลองใช้มัน กรานิ้วตนใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้น โชมะแปลงร่างเป็นกาบุและเข้าต่อสู้อย่างได้เปรียบ แต่เขากลับโดนโต้ตอบ และกรานิ้วก็สามารถหนีไปได้ ฮันโตะยืนต่อหน้าของกรานิวพร้อมกับอุปกรณ์ที่ซูกะสร้างอยู่ในมือ ฮันโตะได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER วาเลน ในตอนการแปลงร่างคือช็อกโกแลตที่ขมขื่นไฮไลท์ของตอนหน้าก็ไม่พ้นเป็นการเปิดตัวของไรเดอร์คนที่ 2 จากเรื่องนี้ KAMEN RIDER วาเลนนั่นเอง แต่เท่าที่ดูจากภาพตัวอย่างกว่าจะได้แปลงร่างก็คงจะสะบักสะบอมกันอย่างแน่นอน ส่วนโชมะก็มีฉากที่เขากลับไปหาลุงกันอีกครั้ง ก็น่าจะมีการเปิดเผยที่มาที่ไปของเขากันมากขึ้น ส่วนฉากต่อสู้ของกาบุกับกรานิวถ้าใครที่ติดตามข่าวกันมา ก็คงจะคุ้นกันดีว่าเป็นภาพหลุดที่ออกมาให้เราได้เห็นโฉมแรกของ KAMEN RIDER GAVV นั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ 5 นี้ และคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ผ่านมา 5 ตอนแล้ว ยังรู้สึกน่าติดตามกันไหม แล้วโชจิ อาจารย์ของฮันโตะจะรอดกันไปได้หรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ